วันนี้จะพามาซ่อม ทีวีโตชิบ้าครับ อาการตามที่เห็นนี่แหละครับ ภาพเต้นเต้นเป็นเส้นยึกยึกยักยักงึกงักงักนี่แหละครับโตชิบ้ารุ่น ห้าห้า ยู เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ วี ที ครับ เพื่อนๆ จะหรือตรวจเช็คข้างในครับ เพื่อนๆว่ามันเป็นอย่างไร หรือเครื่องออกมาแล้วนะเพื่อนๆ เครื่องข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เมนบอร์ดของเขา อันนี้ทีคอนนะครับ อาการนี้คือ panel เสียนะครับเพื่อนๆ panel เสียจอเสีย ถ้าเปลี่ยนราคานี่ไม่ต้องถามหรอกครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่อง ราคาโดยประมาณนะครับ คิดเอาเอง ก็ เราจะซ่อม panel นะครับ เพื่อนๆ มีเทคนิควิธีหลาย หลายวิธี แต่ผมจะทำวิธีนี้ เบื้องต้นผมจะแยกฝั่งก่อนนะครับ ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย เอาง่ายๆ พูดแบบบ้านๆ ซีกฝั่งซ้ายของ panel หรือซีกฝั่งขวาของ panel เราอยู่ด้านหลังของทีวีนะครับ ผมจะยก ถอดสายแพรตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆนะ ถอดสายแพรตัวนี้ออกก่อน แล้วก็จะเสียบปลั๊กดูนะเพื่อนๆนะ แล้วมาดูด้วยกัน อาการที่มันเป็นมันจะหายไหม พอเราถอดสายแพร ฝั่งซ้ายออกแล้วมาดูหน้าจอกันนะครับเพื่อนๆ พอเราถอดสายแพรฝั่งซ้ายออก เราก็เห็นแล้วว่าอาการที่เป็นไม่หาย แสดงไม่ได้เป็นอยู่ซีกฝั่งซ้ายนะครับ ผมตัดสินใจเอาเลยว่าเป็นอยู่ซีกฝั่งขวานะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่สายแพรฝั่งซ้ายเข้าไปนะครับเพื่อนๆ สายแพรฝั่งซ้ายเข้าไป แล้วก็ กดสายแพรฝั่งขวาออก ผมจะแปะ ผ้าเทปที่มาจาก ต่างประเทศนะครับ เป็นอะไรต่างประเทศ แปะจากขา หนึ่งถึงขาสิบสามนะเพื่อนๆนะ แปะจากขาหนึ่งถึงขาสิบสามนะเพื่อนๆ แปะเทปเข้าไปแย่เข้าไปแย่สายแพรเข้าไป ล็อกกึ๊กเรามาดูภาพกันนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นอย่างไร แปะ เทปที่มาจากต่างประเทศนะเพื่อนๆอะไรเกรด เอ แปะเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะขาหนึ่งถึงขาสิบสาม จุดนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ มาดูกันนะครับเพื่อนๆ จุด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 โอ้โห มีแนวโน้มที่ดีนะครับ เพื่อนๆมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ภาพสวยเลยนะเพื่อนๆไม่มีหยาบมีเหยิบเลย โอเคเลยครับปิดงานครับเพื่อนๆอาจจะมีนิดหน่อยหยวนๆกันไป